เป้าหมายของพี่ตอนนี้คืออะไรครับพี่
เป้าหมายของพี่ตอนนี้คือพี่จะตั้งใจผสมลูกวัวให้ได้สายพันธุ์ใหม่ๆบีดลูกวัวให้ออกมาให้ได้ตัวเมียให้ได้มากที่สุดแล้วพี่ก็จะค่อยๆเปลี่ยนโละแม่วัวชุดเก่า
อืม
ออกไปเพราะว่ารุ่นหลังๆสายพันธุ์มันดีขึ้นแล้วให้มันได้เลือดสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่จะพัฒนาให้มันผสมให้มันได้เลือดสูงไปเรื่อยๆพี่จะไม่ซื้อตั้งใจแน่วแน่และว่าจะพัฒนาของตัวเองให้อยู่ในสายพันธุ์ที่ดีขึ้น
ครับผม ตอนนี้แม่วัวทุกตัวพี่ได้ลูกตัวเมียหมดแล้วใช่ไหม
แม่พันธุ์ทุกตัวพี่ได้ตัวเมียหมดทุกตัวแล้ว
อืม
ค่ะเหลือตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวคือแม่พันธุ์เขาก็สูงสูงสวยให้ลูกสวยอยู่
นี่ ครับ
ให้ลูกสวยแต่ทีเนี้ยคลอดออกมาทีไรได้แต่ตัวผู้
อืม
คือดิวรอบนี้น่ะพี่เคยใส่แยกเพศแต่ว่ามันได้ผู้มาพี่ก็เลย
ได้ผู้อีก
ใช่พี่ก็เลยอ่ะลองธรรมชาติแหละพี่จะใส่จนกว่าจะได้ตัวเมีย
อืม ครับผม
เนี่ยชุดเนี้ยตัวนี้ตัวเดียว
เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
เหลือตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
นอกนั้นคือแม่วัวได้ลูกตัวเมียหมดแล้ว
ได้ลูกตัวเมียหมดแล้ว
นี่ไงครับผม
ค่ะแล้วพี่ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือลูกของเขานะครับ
นี่คือลูกของเขา เค เอฟ สามหนึ่งได้เดือนยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้ว
ครับ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่แล้ว โครงสร้างใหญ่มากเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม ในทุกๆเดือนนะครับผม เราจะมาเจอกับพี่สุดารัตน์นะครับ เนื่องจากนะครับผม ผมมองว่าพี่สุดารัตน์นี่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับคนเลี้ยงวัวได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่สุดารัตน์ดีรักชาติค่ะสุดารัตน์บรามันฟาร์มอยู่ที่บ้านเทพยักษ์ตำบลตะจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะค่ะ
โอ้โห ดูครับผม
เพิ่งปล่อยแปลงวันแรก
วันนี้วันแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะแปลงทั้งหมดนี้สามสามล็อกนี้พี่จะดิวให้มันได้ครบเดือน
ครับผม
เพราะพี่เริ่มปล่อยวันนี้มันก็น่าจะหนึ่งอาทิตย์
อืม
จะอยู่ล็อกนี้อาทิตย์ถัดไปก็จะอยู่ตรงนู้นล็อกสุดท้ายล็อกสุดท้ายก็จะเป็นล็อกเดินหญ้าจะไม่ค่อยขึ้นเยอะก็จะกินเช้าก็จะกินอิ่มในคอก
ครับ
เขาก็จะออกมาเดินเล่นตอนเย็นก็คือกินในคอกเหมือนเดิมพี่จะผสมอาหาร
อืม
ที เอ็ม อาร์ ให้กิน
ครับผม
ในรูปแบบฉบับของพี่เหมือนคลิปที่แล้วที่ทำไป
เนื่องจากนะครับพี่มี เอฟ ซี ทักมาบอกว่าเขามีพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ มีทั้งทุนด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเลี้ยงวัวไม่สำเร็จครับพี่ ขาดทุนประมาณล้านห้า
เราต้องประคับประคองในสิ่งที่เราทำอย่างพี่ก็ประคับประคองในบทจำนวนวัวของพี่
อืม ครับ
พี่จะทำยังไงให้เราไม่ได้เพิ่มเพิ่มทุนเพิ่มการจัดซื้อ
อืม
ค่ะก็จะบริหารในเกี่ยวกับหญ้าเป็นหลักค่ะและส่วนที่อื่นๆก็จะเป็นเป็นทำนาทำอ้อยทำหลายอย่างเราจะยึดอาชีพอย่างเดียวไม่ได้ที่ฟาร์มเราที่ที่เราที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้พี่ก็ทำนาด้วยพี่ก็ทำอ้อยด้วยพี่ก็ทำเอ่อเลี้ยงหมู
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เลี้ยงวัว
ครับ
เมื่อก่อนอาชีพหลักของพี่คือทำไร่ทำนาอยู่แล้วพี่กลับมาอยู่บ้านเพื่อดูแล พ่อแม่เนาะ
ครับผม
อาชีพหลักของพ่อแม่คือเกษตรร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอแทรกก่อนแป๊บหนึ่งพี่
ค่ะ
เมื่อก่อนพี่ทำงานอะไร
เมื่อก่อนพี่เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน
อ๋อ
ทีนี้พี่ก็ลาออก
นี่ไง
ลาออกจากเวชศาสตร์เขตร้อนพี่ก็มาทำอยู่ที่คลินิกเสริมความงาม ชื่อ เอ็ม ดี
นี่ไง
ชื่อ เอ็ม ดี คลินิก
ขอแทรกอีกที
ค่ะ
นี่ไง ที่พี่ดูแลวัวดีเพราะว่าพี่เคยเป็นพยาบาล
ใช่ค่ะพอพี่ก็มีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะก็
โอ้โห ครับ
พื้นฐานเบื้องต้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
นี่
สังเกตวัวว่าวัวเป็นอะไรยังไงก็ ถ้าทำเองไม่ได้ก็จะเรียกหมอ
อืม พี่ผมถามแบบนี้ เขามีพื้นที่ตั้งร้อยห้าสิบไร่ พี่ก็เป็นคนที่มีพื้นที่เยอะเหมือนกัน อะไรที่ทำให้ไม่สำเร็จครับพี่ เพราะว่าอะไร
ไม่สำเร็จคือบางทีน่ะ พื้นที่เยอะเราปล่อย ถ้าหน้าหน้าฝนเนี่ย
อืม
มันมีหญ้าให้กินอิ่มคือวัวอ้วนได้
ครับ
แต่หน้าแล้งอ่ะมันเกิดปัญหา เกิดปัญหาคือฝนไม่ตกหญ้าก็จะไม่มี
อืม ครับ
ปล่อยวัวเดินลงทุ่งไป
อืม
ก็จะไม่มีหญ้ากินเหมือนเดิมวัวเราก็จะผอม
ครับผม
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้พี่กำลังแก้ปัญหาอยู่เหมือนกัน บางส่วนหน้าแล้งอ่ะ พี่เจอเมื่อปีที่ผ่านมา
ครับ
พี่ก็ขุดสระเพิ่ม แล้วก็เผื่อที่จะลดแปลงหญ้า
อืม
วัวเขาเดินทั้งวันอ่ะเขาเขาเผาผลาญไขมันเนาะมันก็จะทำให้วัวผอมวัวไม่ได้นอน
ครับ อืม
ค่ะ ไม่ได้นอนไม่ได้พัก คือจะเดินตลอดเนี่ยค่ะ คือเหตุผลของเอ่อไม่ใช่ว่ามีที่เยอะแล้วก็จะประสบผลสำเร็จทุกอย่างเราต้องมีการบริหารจัดการ
ครับผม
ค่ะ มีแนวคิดว่าจะทำยังไงที่จะไปรอด
อืม
ในเมื่อเราทำมาตรงนี้แล้ว เราก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขอย่างแต่ละปีเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละปีไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับ
ค่ะ มันจะเจอปัญหาทุกปีแหละในการเลี้ยงวัว
เอาเป็นว่าการเลี้ยงวัวนี่มีทุนก็ไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จ
ใช่ค่ะ ไม่ได้สำเร็จทุกอย่าง เพราะบางทีเราก็ไม่ใช่ว่าจะต้องลงทุนตลอดเนาะ
อืม
เออ เงินก็ไม่ได้มีเข้ามาตลอดอย่างเงี้ย เราก็ทำพัฒนาไอ้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะจัดแจงจัดพื้นที่ให้มันได้ให้มันได้ระบบอะ
ครับผม
ค่ะ เราก็จะอยู่ได้ก็จะมีผลผลิตมากขึ้น ของเราก็จะขาดไม่ได้คือเราจะให้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยนะคะ เราก็จะผสมใส่ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็เทใส่น้ำค่ะ
ครับผม
เทใส่น้ำผสมกันไว้หนึ่งคืน
อืม
หนึ่งคืนพี่ก็ตื่นเช้ามาพี่ก็จะมาเท เทใส่กะละมังน้ำที่พี่เตรียมไว้
ครับผม
เพิ่งออกแปลงวันนี้เนาะปกติจะเทใส่กะละมังในเอ่อในในโรงเรือนอยู่แล้ว
ครับ
ประจำอยู่แล้วอะค่ะก็จะช่วยให้สัตว์เนี่ยจะแข็งแรง แล้วก็เอ่อผิวพรรณสวยงาม ฉี่ไม่เหม็นอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ที่แน่ๆเด่นๆ คือทำให้ติดสัตว์เร็ว กลับสัตว์เร็ว
อืม
ภายในหนึ่งถึงของพี่เนี่ย อย่างน้อยๆของพี่ที่พูดตลอดเลยอยู่สี่เดือนอย่างช้าของพี่
อันนี้คืออย่างช้านะครับ
อย่างช้าในฟาร์มพี่แต่ที่อื่นใช้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับผม
ว่าในการดูแลจัดการของแต่ละคนอะระบบมันไม่เหมือนกันเนาะระบบการกินกินสมบูรณ์ไหมเอออย่างกินหญ้าเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขนาดวัวที่บอกว่าอะไรนะตอนนั้นอะขนาดวัวแฝดที่บอกว่าคลอดยาก ยังกลับสัตว์ไวใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะวัวแฝดตอนนั้นเกิดปัญหาที่แรกๆคลิปแรกๆอ่ะภายในสองเดือนอ่ะเขาติดสัตว์เลยอ่ะ
อืม อืม
ดึงออกดึงออกแล้วก็เกิดอะไรอ่ะสันสัน กระดูกอะไรนะทับสันตัวเองอ่ะ
ครับ
เขาตัวเขาไม่รู้ว่าเขาเขาเขาตัวใหญ่เนาะ
อืม
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเขาแฝดแล้วเขาลุกไม่ได้เราก็ไม่รู้
ครับผม
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นแต่แต่พี่ให้กินมาตลอดตั้งแต่ที่ท้องจนคลอดฟื้นฟูเร็ว
ครับผม
ค่ะยิ่งบางทีเป็นแผลแผลเกิดจากอุบัติเหตุเอ่ยแผลยุงกัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะแห้งเร็วมันจะช่วยให้แผลนี่แห้งเร็วสังเกตได้เลย
อืม เอาพูดตรงๆว่าขนาดวัวที่พี่โดนหลอกมาว่าท้องพี่ยังเอามาผสมติดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่
พอมาอยู่มาอยู่มาสภาพใหม่ๆจะผอมผอมๆแห้งๆมาอยู่กับพี่ได้ประมาณอาทิตย์นึงแหละเปลี่ยนแปลงเลยเขาจะกินกินเก่งไอ้พวกหญ้าสงสัยเขายืนคอกมาแล้วมาพอมาอยู่มากินเอ่อหญ้าลูซี่หรือหญ้าอะไรที่เราหาให้เขากินอ่ะเขาจะยังไม่คุ้นชิน
อืม ครับผม
เขาจะชินฟางเขาจะยืนกินฟาง
อืม
วันที่สองวันที่สามมาเขากินแบบมุดกินเลยค่ะนี่
มุดกินเลย
ใช่กินแบบไม่เงยหน้าไม่ไม่ไม่เงยหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะถือว่าทำให้เขาเนี่ยกระตุ้นการอยากทำให้แบบการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยสมบูรณ์เร็ว
ครับผม
ค่ะนี่ในฟาร์มของพี่พี่จากที่กินเองแล้วก็ดูแลดูแลวัวตลอด
อืม ครับ
สัมผัสทุกอย่างก็เลยพอที่จะอธิบายได้ว่าเออนะเป็นแบบนี้นะ
ถ้าพูดตรงๆว่าผมรู้จักพี่สุดารัตน์มาประมาณสองปีแล้ว ยังไม่รู้ว่าพี่พี่แกเคยเป็นพยาบาลด้วยนะ <laughs> อันนี้คือพูดตรงๆ
เคย
เออ
ผู้ช่วยพยาบาลค่ะก็ไปเรียนไปทำได้ประมาณสองปีแหละ
ครับ
ค่ะแล้วก็เอ่อออกมาทำเอกชน
ในส่วนนี้มันช่วยอะไรให้กับการเลี้ยงวัวบ้างพี่
พี่ก็มาปรับใช้ในด้านการเจ็บป่วยของวัว
ครับ
ค่ะจะช่วยจะจะดูว่าเออวัวตัวนี้เป็นยังไงในแต่ละวันหรือว่าเกิดอาการเจ็บป่วยเอ๊ะอันนี้ผิดสังเกตแบบไหนเราก็พอที่จะรู้อาการของเขาแล้วก็ปฏิบัติปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้
อืม อืม ครับ
ถ้าถ้ามันไม่หนักมากเราก็จัดการเองเนี่ยค่ะแต่ถ้าหนักมากโดยที่เราทำอะไรเกินความสามารถเราเบื้องต้นเราก็จะเรียกหมอ
นี่ สิ่งที่เก่งที่สุดผมมองว่าพี่เรื่องจับสัตว์เลยนะ
ใช่
นี่
พี่จับสัตว์แม่นพี่
จับสัตว์แม่น
ใช่พี่จับสัตว์แม่น
ลูกวัวเต็มคอกครับผม อ่า
ไม่เกินสองเดือนติดแน่นอน
ครับผม
ผสมหนึ่งครั้งสองครั้งไม่เกินติด
อืม เทคนิคคืออะไรครับพี่
เทคนิคของพี่อะเหรอหลักๆนั่นแหละหลักๆก็กินหญ้าอิ่มแล้วเขาได้พักผ่อนมีเวลาพักผ่อนเขากินเสร็จอิ่มคือเต็มท้องเขาช่วงเช้า
อืม ครับผม
เขาก็ได้พักผ่อนสามสี่ชั่วโมงสี่โมงเขาถึงกินอีกมันเป็นระบบ
อืม ครับผม
ก็ทำให้ความสมบูรณ์ของเขาอย่างน้อยเขาได้นอนไง
ครับ
วัวเดินทั้งวันน่ะเขาไม่ได้พักผ่อน
อืม
มันก็อาจจะเกิดความเครียด
นี่
ได้
อ่า นี่ครับผม
พี่คิดพี่คิดว่ามันน่าจะ
เกี่ยวพันกัน
น่าจะมีส่วน
มีส่วนแน่นอน
ใช่วัวของพี่นะจะได้เริ่มผสมพันธุ์ช่วงที่พี่อยู่ในคอกนี่แหละ
อืม
โดยส่วนใหญ่
ครับผม
ผสมเสร็จเขาออกมีท้องใช่ไหมพอพี่ผสมช่วงยืนลงมาเนี่ยพี่จะเริ่มผสมแล้วพอผสมเสร็จเขาติดทุกตัว
อืม ครับ
ช่วงที่ปล่อยทุ่งเขาบางตัวก็ใกล้คลอด
อ่า
ค่ะ มันก็เป็นระยะสั้น ๆ ที่เขาได้ไปเดินแล้วแบบว่าเอ่อการติดสัดการอะไร มันจะอยู่ในระบบ balance กันพอดี
อย่างกับมือใหม่ๆนี่พี่พอวัวเยอะใช่ไหม จับสัตว์ไม่ถูกเลยว่า
ใช่
มันจะขึ้นตอนไหนอะไรยังไงคือพี่มีแนวคิดมีวิธีการดูยังไงบ้าง
คือของพี่มันจะมีตัวผู้เนาะ
อ่า
มีตัวผู้ตัวหนึ่งอย่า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 งส่วนเมื่อกี้เนี่ยเดือนที่แล้วเดือนอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ตัวมันจะมีตัวหนึ่งติดสัด
เป็น checker ใช่ไหม
สันเจ้า ไปเป็น checker ให้เราก็จะเดินดมดมดมเขาก็จะดมตูดตัวเมียตัวนั้นจะเดินตามบางตัวสัตว์บางตัวเดี๋ยวนี้นะ
อ่า อืม
ติดสัดอะไม่มีอาการร้อง
ครับผม
ร้องก็ไม่ร้อง ปีนก็ไม่ปีน
อืม
อ้าวติดสัดยังไงเนาะเราก็มาสังเกต
จุดปรับเซียนเลย
ใช่เราต้องมาสังเกตที่จิ๋มเขา
อ่า
สังเกตดูว่าเอ่อหนึ่งมีตัวผู้มี checker มีตัวผู้ไปดมไหมถ้ามีไปดมปั๊บเราต้องไปดูละ
ครับ อืม
ว่าจิ๋มเขาเป็นแบบไหน
ครับผม
ค่ะ จิ๋มเขาเริ่มบวมไหมถ้าบวมเยอะๆอ่ะวันนี้ยังไม่บวมเยอะ
อืม
วันนี้บวมเริ่มเยอะละอ่ะเราเริ่มจับได้ละว่า
อืม
เริ่มมีอาการ
ครับผม
เริ่มมีอาการว่าแสดงว่าสัตว์เริ่มมีอาการติดสัด แล้วก็จะยิ่งมีเมือกออกมาให้เห็นชัดเจนนะ
ครับผม
เราก็จะคาดการณ์ได้เลยว่าเขาติดสัด
อ่า
ค่ะ
แล้วควรผสมช่วงไหนครับพี่
หลังจากนั้นไปอีก สมมุติว่าเอ่อวันนี้ใช่ไหมวันนี้ช้าแต่เช้า
อืม ครับผม
พี่เจออาการพี่ก็พี่ก็สังเกตมาปั๊บจนถึงเย็น
อืม
ถึงเย็นมันไม่มีการปีนกันไปปีนกันมา ถ้าปีนกันไปปีนกันมาโดยบางตัววัวมันจะปีนเนาะ
ครับผม
ก็ยังยังไม่ได้ผสมหรอกแต่ถ้าจะผสมก็คือถ้าคนใดเอาตัวผู้มาก็ก็เอามาได้ณตอนนี้ แต่ของพี่อ่ะไม่ใช้ตัวผู้ พี่ใช้ผสมเทียม
อืม
พี่ก็รอไปอีกทีนึงภาคบ่ายตอนเย็นมาเขาไม่ได้ปีนให้เราเห็นหรือว่าเขายืนนิ่ง ตัวผู้ปลีกตัวละ
ครับผม
ตัวผู้ปลีกตัวออกมา ให้เราสังเกตเห็นว่าไม่ตามไม่อะไรแล้วแสดงว่าเริ่มนิ่งแล้ว
อืม เริ่มนิ่ง
ภายในเย็นนี้พี่จะยังไม่ผสมพี่จะผสมอีกทีคือเช้า
ครับ นี่
ไม่เกินแปดโมงพี่ผสม
อ่า
พี่นัดหมอได้เลย
อันนี้คือทริคเลยนะครับผม
ค่ะ คือเทคนิคของพี่ที่พี่ใช้ประจำ
อ่า ครับ
ต้องสังเกตให้แม่น
สังเกตให้แม่น
ใช่ต้องดูแล้วก็ดูเวลา แล้วบางตัวน่ะ ติดสัดยาว
ติดสัดยาว
หนึ่งวันสองวันวันที่สามถึงผสมก็มี
เท่าที่เจอพอจะแบ่งได้ไหมว่าส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อะไรแบบไหนบ้างพี่หรือว่ายังไง
โดยรวมสายพันธุ์สายพันธุ์ไม่ได้เกี่ยวกันใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวจะเกี่ยวที่ เอ่อวัว เออ ตัวตัวโตโตอ่ะ
อืม
วัวตัวโตโตอ่ะเขาจะติดยาวหน่อย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เขาจะติดสัดยาวอย่าง
ครับ
อย่างอย่างที่พี่โดนหลอกมาที่เขาท้องน่ะ
ครับผม
เขาต้องวันที่สองวันที่สามเช้าหนนพี่ถึงได้ใส่
อืม
พี่ก็ติด
อ่ะขอเจาะอีกสักครั้งครับพี่
ค่ะ
อย่างตัวใหญ่ที่พี่เอามาใหม่ๆที่บอกว่าไม่ท้องอ่ะแล้วพี่จะดูยังไงว่าควรผสมสามสี่วันอ่า
ใช่ พี่สังเกตดูจิ๋มเขาเลย
อ่านี่ไง
พี่จะพี่จะตามติดผิดสังเกตละ
ตามติดเลยครับผม
อ่าพี่จะตามติดวัวตัวนั้นเลยว่าเช้านี้เป็นยังไงอ่าวันนี้วันนี้ยังมีอาการอยู่อ่าดูเสร็จวันนี้ยังมีอาการอยู่อีกยังอีกไม่มั่นใจ
อืม อืม
รอดูอีกรอจนจิ๋มยุบอ่ะ
ครับ
คือจิ๋มเขาจิ๋มเขาจากจากที่บวมเต่งๆมากๆให้มันยุบลงมาสักหน่อยหนึ่งนั่นแหละคือพี่ใส่ได้เลย
อืม กำลังดี
กำลังดีค่ะ
นี่ครับผม
เวลาเขายังมีเหลือ
อ่า
เวลาเขายังมีเหลือเราใส่ได้เลย
ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือการสังเกตเลยใช่ไหมพี่
จะสังเกตค่ะสังเกตให้ให้ให้เด่นชัดให้ให้รู้จักสังเกตให้เป็น
นี่ไง เห็นไหม ครับ
วัวมีหลายตัวเช้ามาบางทีงานมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะ
อืม
เรามีเวลาว่างตอนไหนเราพยายามพี่จะพยายามเข้ามาดูเลยวัวตัวไหนที่พี่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์พี่ก็จะดูจะดูตลอดดูทุกวัน
นี่ไง ครับ
ว่าผิดสังเกตไหม
นี่
พี่จะไม่พลาดพี่จะไม่ปล่อยให้ให้ให้ช่วงเวลามันมันห่างไปเลยเพราะว่าพี่จะเสียการเอ่อผสมวัว
ครับ
ไม่งั้นวัวพี่จะล่าช้าไปเรื่อยๆ
อ่ะคุยแต่เรื่องพวกผสมแล้วเนาะพี่เนาะผมขอถามอันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้ววัวแบบไหนผสมยากสุดครับพี่
สำหรับพี่นะผสมยากสุดก็เป็นบราห์มันลูกผสมเราทั่วไปนี่แหละ
อืม
มันเกิดจากมดลูกอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะไม่สมบูรณ์
ครับ
เราก็คิดว่าเขาสมบูรณ์เขาก็ขึ้นทุกรอบให้เห็นชัดเจนทุกรอบ
อืม
มีอยู่ตัวหนึ่งนั่นแหละตัวนั้นแม่ของบีฟเขา
ครับผม
แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วพี่ก็ให้ช่วงนั้นอ่ะพี่ผสมอยู่เรื่อยๆแหละผสมไม่ติดไม่ติดไม่ติดสามสี่ครั้ง
อ่า ครับ
สี่สี่ชุด
อืม
สี่ชุดมันหมดไปหลายตังค์พี่ก็ท้อท้อแต่พี่ก็สู้อยู่เอาจนติดพี่ก็เลยเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่ดู
ครับ อืม
เปลี่ยนพ่อพันธุ์อันอันที่เราชอบก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นไปอะไรก็ได้
ครับผม
ที่ผสมเข้าไปแล้วติดก็เลยได้มานี่แหละลูกเขาจะห่างไปปีหนึ่งคนตัวเนี้ยแต่หลังมาสามสามเดือนติดไม่มีปัญหาละ
นี่ งั้นขอเจาะไปเรื่องนี้อีกทีครับพี่ เอาเป็นว่ามีทุนก็ไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จในการเลี้ยงวัวนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่า
มันก็ขึ้นอยู่กับความอดทนนั่นแหละ
อดทนเลยใช่ไหม
ใช่อย่างเดียว
อืม
อย่างเดียวเท่านั้น
อืม ครับผม
ขึ้นอยู่กับการมีที่เยอะแล้วก็เราเราเลี้ยงอย่างพี่พี่เลี้ยงวัวเนาะ
อืม
มันมันเป็นมันเป็นอาชีพเสริมเสริมมา
อาชีพเสริม
ของพี่มันมันมันเสริมมาเลยกลายเป็นหลัก
ครับ
ควบคู่กับหมู
อืม
หมูนี่เลี้ยงมาตลอดอยู่แล้วเลี้ยงมานานแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ขยายฟาร์มใหญ่ขนาดนี้
ครับ ทำไมพี่ถึงอยู่ได้เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูอยู่ได้เพราะว่าพี่ผลิตแม่พันธุ์เอง
นี่ไง
เป็นแม่พันธุ์เองเลี้ยงลูกเองแล้วแม่พี่อ่ะเลี้ยงหมูมาตั้งแต่จนอายุแกเจ็ดสิบกว่า
คือเชี่ยวชาญอ่ะ
เกิดใช่พี่เกิดมาพี่ก็เห็นแม่พี่เลี้ยงหมูแล้ว
นี่ไง
พี่ก็เลยเห็นเขาปฏิบัติแล้วพี่ก็สามารถทำได้
ครับผม
ศึกษาจากแม่เออมีอะไรก็ปรึกษาแม่แล้วเราก็มีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องพยาบาลเอ่อการพยาบาลของการสังเกตดูสัตว์เจ็บป่วยมันก็เลยทำให้ง่ายในการเลี้ยงดูแลของเรา
ครับ นี่ไง ครับ
เราก็เลยลงทุนลงทุน เพิ่มขึ้นมาสองปีนี้แหละ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้ขุนเยอะกว่าขนาดนี้ แล้วก็มามามามีมามีช่วงที่เกิดปัญหาอยู่ว่าเอ่อปลายทางพี่ขาหาพ่อค้าไม่ได้
อ่า
ทีนี้พี่ก็เลยมาดีลกับเอ่อเจ้าของหัวอาหารเขาสามารถรับซื้อกลับคืนให้พี่ได้ พี่ก็เลยทุ่มทุ่มสุดตัวค่ะ คือ
อืม
คือเต็มที่กับหมูณตอนนี้ด้วยค่ะ
นี่ไง
ก็สามสี่เดือนสามสี่เดือนก็ได้ขายก็ถือว่ามันเป็นเงินหมุนเวียน
ครับ
มันเป็นหมุนเงินหมุนเวียนจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้มันมีหลายอย่าง การลงทุนมันมีหลายอย่าง เราก็จะบริหารจัดการให้มันได้ว่า ส่วนกำไรกำไรน่ะ มันจะไปอยู่ตอนที่เอ่ออย่างหมูเนี่ย
อืม
อย่างหมูเนี่ยไปอยู่ตอนที่ว่าเออเวลาเราขายแล้วเรามาคำนวณสัดส่วนออกมาน่ะ เราเห็นเราก็รู้สึกชื่นใจว่าเออมีกำไรนะ
นี่
ส่วนของวัวเนี่ยเราก็จะได้ได้กำไรก็ต่อเมื่อเราได้ลูกวัวทุกปี
ครับผม
ผสมติดทำยังไงก็ได้ให้ติดแล้วก็ได้ลูกวัวหนึ่งตัวภายในปีต่อปีนี่คือกำไร นี่คือถือว่าประสบผลสำเร็จ
ครับผม
แล้วเราก็ต้องอดทน
อืม
อดทนทำในสิ่งที่เราทำทุกอาชีพ ไม่ว่าจะทำข้าวทำข้าวพี่ก็เจอปัญหาเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะรายได้ดีตลอด
อืม
มันก็มีขาดทุน แต่ก็ต้องทำเพราะมันเป็นอาชีพของเราที่เราทำแล้วเราก็ต้องทำต่อไป
ครับ นี่
ค่ะพวกพี่ก็ต้องก็ต้องทำต่อไป
โอ้โห
ในเมื่อเรามีมาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องทำทุกอย่างให้ให้ดีถามว่าช่วงนี้น่ะ เหมาะแก่การเลี้ยงไหมสะสมไหมเหมาะมากเลยสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงวัว ราคาวัวมันถูก
อืม
ซื้อเลี้ยงไปเถอะค่ะ ซื้อเลี้ยงเลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงสะสมไปเรื่อยๆ มันก็จะมีผลกำไรตอบแทนให้เราเอง ส่วนพื้นที่มีพื้นที่พื้นที่มากน้อย เราก็เอาตามกำลังของเราค่ะ อย่างน้อยๆเราก็เออหันมามองว่าเราอย่างน้อยเราก็มีออมสิน
ครับผม
มีออมสินออมเล็กๆสำหรับเวลาเราเดือดร้อน
อืม
ส่วนของเราเองเนี่ย ก็เลี้ยงผสมทั่วๆไปของพี่น่ะเลี้ยงผสมทั่วไป แต่ว่าพี่ก็ดูแลใส่ใจวัวเป็นพิเศษ พี่ก็จะให้กินผลิตภัณฑ์ กินดีมีชัย ก็อยากจะแนะนำเอ่อคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมู เป็ดไก่ก็สามารถเอาไปผสมน้ำแล้วก็เทให้สัตว์ทุกชนิดกินได้เหมือนกันค่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
สวัสดีค่ะ